สวัสดีครับโค้ชพี่ตุ้มนะครับ
สวัสดีค่ะโค้ชพี่กุ้งค่ะ
จากเพจ
ห้าสิบยังฟิตได้
ครับผมวันนี้เราจะมาพูดเรื่อง
อันตรายจากการที่เราอ่ะมีน้ำหนักตัวเกินค่ะ จะเกิดอันตรายอะไรบ้างอืม
ใช่ ครับผมครับครับอย่างแรกเลยก็คือมีโอกาสที่จะหัวใจวายมากกว่าคนปกติถึงสามเท่า
โอ้ สามเท่าเลยทีเดียวอย่างที่สองนะคะ
อืมอืม
จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความดันโลหิตสูงมากกว่าคนปกติค่ะ
ใช่ครับผมแล้วก็อย่างที่สามนะครับจะมีปัญหาในเรื่องของพวกข้อต่อต่างๆในร่างกายนะครับอย่างเช่นอะไรสะโพกหัวเข่านะครับหรือข้อเท้าเนื่องจากอะไรเนื่องจากน้ำหนักตัวที่มันแบกรับมากเกินไปตรงนั้นทำให้ข้อต่อเหล่านี้มารับภาระที่มากครับผม
อืม ค่ะ ค่ะอย่างที่สี่นะคะ เกิดในผู้หญิงนะคะ มีโอกาสตั้งครรภ์เนี่ยยากกว่าคนที่มีน้ำหนักตัวปกติค่ะ
แล้วก็อย่างที่ห้านะครับมีโอกาสที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยได้สูงกว่าคนปกติเพราะอะไรเพราะว่าความคล่องแคล่วความคล่องตัวในส่วนของการเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยนะครับมันมีน้อยกว่าคนปกตินั่นเอง
ใช่ค่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ จะมีปัญหาเรื่องเส้นเลือดขอดนะคะ ง่ายกว่าคนที่มีน้ำหนักตัวปกติ เพราะฉะนั้นเนี่ยรู้แบบนี้แล้วเนี่ยเรามาดูแลตัวเองค่ะ ให้มีสุขภาพที่ดีและรูปร่างที่เหมาะสมนะคะ ข้อมูลดีๆแบบนี้จาก
ขอบคุณครับผม
โค้ชอะไรนะคะ
ขอบคุณครับ
<laughs> และโค้ชพี่กุ้งค่ะ จากเพจ
จากเพจ
ห้าสิบยังฟิตได้บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ห้าสิบยังฟิตได้บ๊ายบายครับผมครับสวัสดีครับ